สัมผัสความเป็นไทย เยือนงานใหญ่เมืองละโว้ คลิปนี้จะพาไปเที่ยวงานสมเด็จพระนารายณ์ที่ลพบุรีค่ะ รับรองว่าสวยอลังการงานสร้างมากๆเลย นุ่งซิ่นแต่งไทยกันทั่วเมืองเลยค่ะ ไปรับชมคลิปกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ้านน้อยพาเที่ยวนะคะ คลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันค่ะ งานสมเด็จพระนารายณ์ที่ลพบุรีค่ะ ตอนนี้เราเริ่มออกจากศรีราชานะคะ ที่บ้านเราชลบุรีเป็นเวลา เก้าโมงเก้านาทีค่ะ เลิกดีมากๆเลยนะคะ ใช้ระยะเวลากี่โมงคะถึง
ประมาณสามชั่วโมงครึ่งอ่ะ
อ่าประมาณสามชั่วโมง สองร้อยกิโลได้ใช่ไหมคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วค่ะ เราก็หิวข้าวแล้วนะคะเราว่าเราจะแวะทานผัดไทยร้านเจ๊ปุ้ยค่ะ อืมน่าทาน อ๋อเน้นน้ำซอสปรุงไว้แล้วเหรอคะ อ๋อ หอมจัง ว้าว ห่อไข่ อ๋อทำแบบนี้เอง ลาไปก่อน ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะคะ ผัดไทยห่อไข่กุ้งสดค่ะ อร่อยรสชาติเข้มข้น ไม่ต้องปรุงเลย ให้เยอะด้วย เส้นเหนียวนุ่ม เส้นเหนียวนุ่มรสชาติออกเปรี้ยวเข้มข้นแล้ว แต่ถ้าใครชอบเผ็ดให้ใส่พริกลงไปนะ แต่รสชาติอะเข้มข้นแล้ว ไม่ต้องปรุงเลย หลังจากที่เราทานผัดไทยมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็วิ่งตรงเข้ามาที่ลพบุรีอีกประมาณ ยี่สิบ กิโล ตอนนี้เราอยู่บริเวณหน้าจัดงานกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะ น้องคงจะร้อนนะคะ มาหลบ มาหลบแดด ตอนนี้เราก็จะเข้าเช็คอินที่โรงแรม ลพบุรีเรสซิเดนซ์ก่อนนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปที่งานค่ะ เราก็เช็คอินเข้ามาแล้วนะคะ เรามาถึงที่โรงแรมอยู่ที่ สี่โมงเย็นค่ะ เช็คอินเข้ามาที่ห้องนี้นะคะ เราจองห้องนี้มาอยู่ที่ หกร้อย บาทพร้อมอาหารเช้าค่ะ ก็เข้ามานะคะ ห้องก็กว้างขวางใหญ่โตมากเลยค่ะ แล้วก็เตียงนี้นะคะ ก็เป็นเตียง king size เตียงที่ใหญ่มากๆเลยค่ะ มีผ้าขนหนูให้สองผืนนะคะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า มีตู้เสื้อผ้าข้างในมีที่แขวนเสื้อค่ะ อันนี้ที่วางกระเป๋านะคะ เราสามารถเอากระเป๋าของเรา วางตรงนี้ได้เลยค่ะ สะดวกมากๆเลย ตรงนี้ก็จะมีตู้เย็นเล็กๆให้นะคะ แล้วก็มีน้ำให้สองขวด น้ำสองขวดนะคะ มีนี้ก็เป็นบริเวณโต๊ะเครื่องแป้ง มีเก้าอี้ให้นั่งหนึ่งตัวค่ะ แล้วก็ มีกระจกไว้ให้เราแต่งหน้าแต่งตัวบานใหญ่มากๆเลย โต๊ะนี้เขาเป็นโต๊ะไม้จริงนะคะ ซึ่งสวยและใหญ่โตมาก มีชั้นวางของด้วย มีทีวี อันนี้น่าจะประมาณ สามสิบ นิ้วได้ แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะมีอ่างล้างหน้า มีสุขภัณฑ์แยกโซนเปียกกับโซนแห้งนะคะ โซนเปียกเวลาเราอาบน้ำ เข้าไปด้านในนี่เลยค่ะ มีน้ำอุ่นให้ ดีค่ะ เวลาเราเข้าห้องน้ำจะได้ไม่แฉะนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงเย็นแล้วนะคะ เราจะมาเที่ยวงานในวังกันค่ะ สะดวกที่สุดก็คือนำรถมาจอดในโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยค่ะ มีเสียค่าบริการบัตรจอดรถนี่ ยี่สิบ บาทเท่านั้น ไม่ต้องเดินไปด้วยนะคะ ได้นั่งรถรางเก๋ๆเข้างานด้วยค่ะ ไปกันเลยนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้นะคะก็มีที่จอดรถด้วยนะคะ ตรงนี้จอดรถคันละ ห้าสิบ บาท แต่ถ้าจอดรถในโรงเรียนคันละ ยี่สิบ แล้วก็ได้นั่งรถรางด้วยนะ ได้ชมเมือง <laughs> หลังจากที่เรานั่งรถมาจากโรงเรียนพิบูลนะคะ เราก็จะมาถึงตรงนี้เลยค่ะ เทวสถานปางแขกค่ะ เทวสถานปางแขกตรงนี้นะคะ เขาได้จัดเป็นจุดที่ถ่ายรูปนะคะ สวยงามมากเลย มีดอกไม้รอบบริเวณแล้วก็มีไดไอซ์ด้วยค่ะ ดอกลิลลี่สวยงามมาก เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมด้านในกันนะคะ
ปรางสามองค์นะครับ จะมีประตูเพียงหนึ่งทางเท่านั้นนะครับ ประตูเพียงหนึ่งทางเท่านั้นนะครับ จะมีเพียงประตูเข้า แต่จะไม่มีประตูออกนะครับ จะมีแต่เพียงประตูเข้าเท่านั้นนะครับ สร้างขึ้นในสมัยของเขมรนะครับ หรือขอมนะครับ ที่ครองเมืองละโวธานีนะครับ มีอายุกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปีนะครับสำหรับปรางสามองค์ที่ท่านเห็นอยู่นะครับ ปรางสามองค์นี้จะเรียงตั้งแต่ทิศเหนือจรดทิศใต้นะครับ สามองค์นี้ ส่วนบริเวณที่พิธีกรยืนอยู่นี้ตรงเวทีนี้นะครับ สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับ
หลังจากที่เราเดินถ่ายรูปกันโซนด้านหน้าเทวสถานปางแขกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านในนะคะ เมื่อเราเดินผ่านเข้าประตูวังมานะคะ มุมด้านซ้ายที่เราจะเจอก็คือลานวัฒนธรรมค่ะ ลานนี้นะคะ จะมีอาหารแบบสมัยโบราณจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวในงานนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยนะคะเพื่อนๆ ที่นี่มีฉากให้ถ่ายรูปฟรีนะคะ เป็นบูธของมหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ ซึ่งสวยมากๆเลย ถ้าใครเข้ามามาแวะถ่ายรูปกันนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆคะตรงนี้นะคะจะเป็นการแสดงที่อยู่ด้านในนะคะ จะเริ่มแสดงสองทุ่มแต่เข้าไปด้านในอะประมาณทุ่มครึ่งค่ะ ตรงนี้นักแสดงกำลังเตรียมพร้อมกันแล้ว ตอนนี้นักแสดงกำลังเตรียมตัวถ่ายรูปกันค่ะ เราโชคดีมากเลย หลังจากที่เราถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝั่งตรงข้ามค่ะ เป็นตลาดมอญเมืองละโว้มีของขายอาหารอร่อยมากนะคะ หรือจะเดินเล่นบนสะพานมอญก็ได้ค่ะ
รุ้งน้ำกินน้ำอยู่เป็นวง อยู่เป็นวงบนท้องนภาตาติดใจแสงลงมา ตาติดใจแสงลงมาสว่างจ้าจากฟ้าแดนดิน
ก๋วยเตี๋ยวไหมเอาน้ำตกไหม ชามเท่าไหร่คะ สี่สิบ สี่สิบ
ของมอนมาขันมากร้องเพลงกล่อมลูกก็ได้สักหน่อยไหมครับให้ลุงเขาพักมือ ออกไม่ได้ เดี๋ยวหลับกันทั้งตลาดเลยไม่ได้ครับแม่บอกวันนี้ยังไม่กล่อม อ่ะขอบคุณคุณป้าปัทมาด้วยครับ
ต้มยำโบราณ ให้ปรุงตรงนี้ มีมะนาว อร่อย เราไปหาที่นั่งกินกัน
เอาคราวนี้ สมาธิอย่าลอกแลก ฟันมาปุ๊บ คอขาด ฟาดลงมาปุ๊บ หัวผ่าสองซี่ แทงท้อง ทะลุหลังอย่างนี้ จุดสำคัญปักลงมา
เมื่อมองไกลไปถึงดาวที่เคยจองเป็นดาวของเรา ก็ยังคงอยู่ที่เดิมให้พบเจอ อยู่ตรงนี้มองเห็นดาวและดวงดาวคงมองเห็นเธออย่างน้อยเราอยู่ใต้ดาวดวงเก่าเดียวกัน หวังว่าเธอคงสุขดี อยู่ตรงนั้นเจอสิ่งดีๆฉันคงมีเพียงสิ่งเดียวทุกวัน มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงอยู่ทุกครั้งที่มองดาวมีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงเรื่องวันวานและฝันของเรามีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงและบ่อยครั้งก็ทำให้เหงา คิดถึงเธอ คิดถึงเธอ หวังว่าเธอคงสุขดี อยู่ตรงนั้นเจอสิ่งดีๆฉันคงมีเพียงสิ่งเดียวทุกวัน มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงอยู่ทุกครั้งที่มองดาวมีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงเรื่องวันวานและฝันของเรามีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงและบ่อยครั้งก็ทำให้เหงา
Good evening, ladies and gentlemen, and honorable guests. Welcome to the palace.
โปรดให้สถาปนาเมืองลพบุรีขึ้นเป็นที่ประทับอีกแห่งหนึ่งเพื่อความเจริญรุ่งเรือง
อารินทราธิราช ชาติพิชิต ทิศพศพลยา สมันตมหันตภาริวิชัย ไอสวรรค์
วิชาดาราศาสตร์สมัยใหม่ เกิดขึ้นครั้งแรกบนแผ่นดินสยามณพระที่นั่งไกรสรสีหราชหรือพระตำหนักทะเลชุบศรเมืองลพบุรี
สุลีตรีเนตรเรืองเรืองฤทธิ์ พรหมเมธแมนสวงสิทธิ์สี่กล่าว
อยุธยาธานีช่างเป็นเมืองแสนดีข้าได้มีความฝันในแดนสยาม ข้าต้องการไม้ฟาง
ด้วยพระปรีชาชาญ ดุจดังพระนารายณ์สี่กร และด้วยพระเมตตาในการมองการไกลของ สมเด็จพระนารายณ์ทั้งทางเศรษฐกิจการเมืองการปกครองการศึกษา การศาสนา และการแพทย์แบบตะวันตก ด้วยรูปแบบการปกครองที่เป็นแบบอย่างของความสำเร็จ ในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์ ได้สืบสานและเป็นแบบอย่างให้กับกษัตริย์พระองค์ต่อมาจวบจนปัจจุบัน ชาวสยามทั่วทั้งแผ่นดิน ร่วมใจ น้อมถวายพระสมัญญานามพระองค์ว่า สมเด็จพระนารายณ์มหาราช มหาราชแห่งแผ่นดิน
ตอนนี้เรามาถึงบ้านเจ้าพระยาวิชัยเยนแล้วค่ะ บ้านหลวงราชทูตนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมด้านในกัน บ้านหลวงรับราชทูตบ้านวิชัยเยน เดินขึ้นไปดูด้านบนกันค่ะ ที่นี่เขาจะมี ร้านอาหารนะคะ สามารถมานั่งได้แล้วก็มีเพลงเพราะๆให้ฟังค่ะ
อยู่บ้านนาดีๆไม่ว่าดีจึงนี้นา เหลือต้องทนทำนา
ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มแล้วนะคะ ก็ได้เวลากลับแล้วค่ะ รถรางจะหมดประมาณสี่ทุ่มนะคะ เปิดรถรางนี่เวลาไหนคะห้าโมงเย็นเหรอคะ
เอ่อ ครับก่อนห้าโมงเย็นนะครับ
อ๋อห้าโมงเย็นก็มาขึ้นได้เลยใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็เที่ยวสุดท้ายก็คือสี่ทุ่ม
ครับ
ดีโชคดีเรามาทันเที่ยวสุดท้ายพอดีเลย
ครับ
ลิงเยอะมากเลย ดูสิเขาไม่หลับไม่นอนกันลูก อยู่บนถนนนะ มีลิงอยู่บนถนนเนี่ยเขาโดนรถชนบ้างไหมคะเนี่ย
ไม่ครับ
โอ้ขอบคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับที่มาลพบุรี
แล้วจะมาใหม่ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ก็จบลงแล้วนะคะ คลิปพาเที่ยวงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชค่ะ ถ้าชอบคลิปของบ้านน้อยพาเที่ยวช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ แล้วมาติดตามว่าคลิปหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ